ะครับมีการไต ok ่สวนนะครับํำฟองในวันน <fry UC> ี้นะครับรับเ่รนอ๋อไมครับอครับพี่เจ้ครับการไต่สวนเอง ใช้เวลาถือว่านานไหมฮะแล้วก็มีสาระสำคัญอะไรบางที่เป็นประเด็นก็เป็นกระบวนการปกติของทั้ง3านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกระบวนการในการไต่สวนบุญฟองก็ยังไม่จบดีว่าทางโจทย์เนี่ยก็อาจจะยังเหลือพยานที่อยากให้มาไต่สวนบุญฟองเพิ่มเติมนะซึ่งเบื้องต้นก็มีการนัดไว้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือวันที่27ตุลาคมแล้วพยานที่ฝ่ายโจทก์สามารถเกิดขึ้นได้ว่าเป็นคนฝ่ายไหนบุคคลภายนอกภายในเกี่ยวข้องอะไรก็บเรื่อ่้ครับ ก็โดยกระบวนการอยังไงคงต้องมีการเปิดเผยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ขอลงรายละเอียดดีกบ่าครับหลังจากการไต่สวนเนี่ยความมั่นใจในการต่อสู้คดีดีทางความบริสุทธิ์เนี่ยยังเหมือนเดิมไหมครับก็ผมยืนยันว่าพวกเรามีเจตนาสุจริตในการทําหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับในการตรวจสอบเรื่องของการดําเนินนโยบายของทางรัฐบาลนะเพื่อให้เกิดประโยชน์สาธารณะต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในขณะเดียวกันทางโจทกาก็มีสิทธิ<ๆ>ในการยืนนรย่นฟ้องของเขา นะซึ่งจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมก็เชื่อว่าทางสาลจะให้ความยุติธรรมกับพวกเราได้ครับหลายคนสงสัยว่าการอาภิปรายหรือแถลงข่าวในคณะสสก็ดีมันน่าจะมีพิสิทธิ์เอกิทธิต์กรองให้บนจาัดก,การแบบฟ้องร้อง,อ,งอีกประมาณนี้ครับก็ที่ผ่านมาในหลายๆครั้งนะครับเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของการอาภิปรายของสสในสภาเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นที่เกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นมานะแต่ว่าผมขอไม่ลงในรายละเอียดดีกว่าเพราะว่าตัวคดีที่ผมเองตกเป็นจำเลยในคดีนีเน้เกิดจากการแถลงข่าว ส่วนของสสวรพพแล้วก็สสสุโชนเนี่ยเกิดจากการอภิปรายในสภา,านะครับซึ่งก็อย่างที่ได้นําเรียนนะครับว่าโจทย์เองเขาก็มีสิทธิของเขาในการยื่นฟ้องร้องแต่พวกเราก็ยืนยันในการทําหน้าที่ว่าเรามีเจตนาสุจริตในการทําหน้าที่ของสสในการเรียกร้องประโยชน์สาธารณะครับแนวทางการต่อสู้คดีของ,ท,งทั้งสามท่านเนี่ยจะแตกต่างกันไหมครัเพราะว่าเป็นสองกรณีในเรื่องอียดเนี่ยก็เดี๋ยว,ยวคงอาจจะให้ทางทนายได้ดําเนินนะครับเราก็ดําเนินการทุกอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับ ก็คือมั่นใจครับไม่ได้มีข้อใดๆนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าพวกเราเองก็พร้อมที่จะเข้าสู่ในเรื่องของผลการที่สารเห็นคิดว่าสารคิดว่าสมควรนะแล้วก็เพื่อที่จะยืนยันในเจตนาที่บริสุทธิ์ของพวกเราที่ทําหน้าที่ในฐานะสสครับถามในฐานะที่เป็นสสเป็นผู้แทนรัษฎรด้วยเนี่ยคือกรณีเนี้ยมันเข้าข่ายที่ว่าจะเป็นการใช้กฎหมายเพื่อฟ้องปิดปากไม่ให้พูดถึงกรณีที่เกี่ยวข้องอาจจะไปเอื้อประโยชน์อะไรต่างๆนะครับ ผมคิดว่าในเรื่องของข้อคิดเห็นว่าเป็นการฟ้องร้องเพื่อปิดปากหรือไม่เนี่ยผมไม่สามารถที่จะให้ความเห็นได้นะครับผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนที่ติดตามอยู่เนี่ยก็จะมีวิจรณญาณน,นะครับในการที่ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ในการพิจารณาของตัวเองพวกเราก็ได้เพียงแต่การทําหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีหน้าที่ในการรายงานข้อเท็จจริงต่อสาธารณะครับพยายา่ายจำเลยจะมีเพิ่มเติม ในชั้นนี้ไต่สวนมูลฟ้องไม่ได้เป็นในฝั่งของพวกเราแล้วก็เป็นทางฝั่งของโจทที่เขาจะต้องเตรียมพยานมาไต่สวนมูลฟ้องครับยังไม่ถึงในขั้นตอนนั้นนะครับในรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมให้ทางทนายให้ข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่าครับครับครับก็ขอให้ข้อมูลในเรื่องของกระบวนการนะครับว่าวันนี้เป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องของศาลนะครับศาลจะพิจารณาจากพยานหลักฐานของทางโจทเป็นหลักนะครับว่าคดี มีมูลพอสมควรจะาพิจารณารับไว้ได้หรือไม่นะครับซึ่งในชั้นนี้นะครับจำเลยยังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะนำพยานของตนเองนะครับเข้าในการไต่สวนต่อศาลนะครับซึ่งมันจะเป็นกระบวนการในอนาคตหากศาลพิจารณาแล้วว่าคดีนี้มีมูลสมควรรับไว้พิจารณาก็จะมีการกำหนดนัดสอบคำให้การแล้วก็นัดสืบพยานของทั้งโจทก์และจำเลยต่อไปซึ่งเป็นกระบวนการในอนาคตครับแต่เนื่องจากกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องยังไม่เสร็จสิ้นก็ยังไม่สามารถตอบได้นะครับว่าจะต้องมีการเตรียมพยานเตรียมใครไปบ้างหรือเปล่านะครับ เรื่องขอเลือกกอารเมืองนี่เนะครับเกี่ยวกับคดีของนายกแม่ทองทานที่จะตัดสินในวันที่29เนี่ยรรประเมินแนวโน้มแม้ว่าผลออกมาเป็นอย่างไรและถ้าเกิดผลจะเป็นคุณหรือเป็นลบกับท่านนายกก็ตามแต่เนี่ยประเมินที่ทางการเมืองของทางชาวประชาชนต่ออย่างไรบ้างครับในเรื่องของผลการพิจารณาคดีเนี่ยก็ต้องให้เป็นการวินิจฉัยของศาลนะครับผมเองคงจะไปก้าวล่วงศาลให้ข้อคิดเห็นเบือเออเบ้องต้นไม่ได้ก่อนที่จะมีคําตัดสินออกมา ส่วนว่าภายหลังคําตัดสินออกมาจะจะออกมาเป็นในทิศทางใดเนี่ยพวกเราก็ยืนยันว่าพวกเราพร้อมที่จะใช้จํานวนเสียงของสสในสภาในในการที่จะพยายามกํากับนะครับของการเมืองไทยในสภาเนี่ยให้หน้าไปเป็นเสาหลักนะครับที่มันคงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้นะครับถ้าหากถึงขั้นที่ต้อง โหวตเลือกนายกคนใหม่กันเนี่ยแคนดิเดตที่มีอยู่ตอนนี้พรรคประชาชนเองมองว่าไงคับเช่ออาจารย์ชัยเกษมไปถึงไปถึงอนุทินเนี่ยก็ทุกคนที่อยู่ในบัญชีแคนดิเดตนะของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยก็มีสิทธิ์หมดนะครับเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายนะครับส่วนใครที่พรรคประชาชนเนี่ยจะโหวตให้บ้างเนี่ยผมคิดว่าเราอยู่ที่ในเรื่องของ TOR เดิมนะครับที่เราได้ถแถลงข่าวไปแล้วนะรเราเนี่ยจะไม่ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน นะครับอยู่ที่ว่าถ้าวันหนึ่งถ้าการเมืองไทยอาจจะถึงทางตันนะครับแล้วก็ทางฝั่งของพรรคอื่นๆไม่สามารถที่จะรุมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยนะครับก็จําเป็นที่จะต้องรับเงื่อนไขตามที่พรคประชาชนได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือการทำภารกิจอะไรแล้วก็ยุบสภาด้วยใช่ไหมครับครับก็เงื่อนไขต่างๆเหล่านั้นผมคิดว่ายังคงเดิมนะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรายืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าณตอนนี้สิ่งที่สังคมไทยต้องการเป็นอย่างยิ่งก็คือรัฐบาลที่มีความชอบธรรมนะแล้วก็เป็นรัฐบาลที่มีเสีียงงข้าามก เพียงพอในการแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งไทยกัมพูชาหรือว่าการรับมือกับภาษีทรัมป์ครับเรื่องสนามเลือกตั้งซ่อมเชยงรายครับก็มีแผนลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงบ้างครับตอนนี้มีกระแสว่าคุณทักษิณจะลงไปช่วยความทับเท่าไยด้วยไหมครับในฐานะหัวหน้าพรกก็ต้องไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามในเรื่องของสนามการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะเพราะยิ่งมีประชาชนติดตามนะครับการเลือกตั้งซ่อมมากขึ้นเท่าไหร่ ผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงรายทุกคนครับส่วนของคุณทักษิณเองที่รอดจริงสองครับมองว่ามันจะมีการ่งผลโดยการลดต้นการเงนนก็จะกลับอาจจะมีความาวนมิยมแรนตั้งขึง้นผมคิดว่าในเรื่องของคําสั่งของศาลหรือคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยก็ท่านก็ทําหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาในฐานะฝ่ายตุลาการส่วนจะมีผลอย่างไรทางด้านการเมืองเนี่ยก็อยู่ที่ทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่ละคนจะมีความรู้สึกหรอวเมือนกันอย่างไรครับ โอเคครับขอบคุณนะครับจบรอมาเท่าไหร่นะสามชั่วโมง